สวัสดีมีความสุขครับคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้น่าจะย่างเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วคุณผู้ชมนะครับลมพัดโชยๆเย็นสบายกันเลยทีเดียวแล้ววันนี้ตลอดทั้งวันท้องฟ้าก็มืดครึ้มลักษณะคล้ายๆฝนจะตกนะครับแล้วจู่ๆก็มีลมขนาดใหญ่เป็นก้อนๆนะครับเข้ามาพัดเมฆละลายหายไปนี่น่าจะเป็นสัญญาณของฤดูหนาวย่างเข้ามาเต็มๆกันแล้วคุณผู้ชม แต่ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนยังไงยังไงท้องก็หิวเหมือนเดิมกับเมนูวันนี้เมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูยำวุ้นเส้นทะเลนะครับคุณผู้ชมนะครับอื้อหือน่าทานมากๆเลยคุณผู้ชมนะครับวันนี้นะครับไปจัดกันมานะครับหนึ่งห่อหนึ่งกล่องใหญ่ๆกันเลยทีเดียวจัดกันแบบพิเศษคุณผู้ชมนะครับเพราะว่ากลัวไม่อิ่มคุณผู้ชมนี่อื้อหือกุ้งตัวโตๆงามๆกันเลยคุณผู้ชมอื้อเนื้อแน่นๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับหวานๆกันเลยทีเดียวนะครับและก็มีในส่วนของปลาหมึกด้วยคุณผู้ชมนะครับดูวุ้นเส้นตอนนี้วุ้นเส้นติดกันแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าไปสั่งทางร้านเขาทำใหม่ๆเส้นร้อนๆใส่ลงไปในกล่องก็จะติดกันเดินทางมาฝ่าจะถึงบ้านฝ่าจะถึงที่ทำงานฝ่าจะถึงที่พักคุณผู้ชมนะครับเส้นก็ติดกันแล้วแต่ติดกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาแยกๆออกกันคุณผู้ชมนะครับทานได้เหมือนเดิมนะครับรสชาติที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมอื้อหือนี่กุ้งตัวโตๆนะครับแล้วก็หมึกชิ้นใหญ่ๆกันเลยทีเดียวและที่สำคัญสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นคือกระเทียมคุณผู้ชมนี่อื้อหือเป็นไงครับน่าทานไหมครับแล้วก็ยังมีพริกทอดที่ผมทอดเองคุณผู้ชมนะครับน่าทานกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมอื้อหือ มาครับ